โอเคทุกคนวันนี้นะครับผมนัดเพื่อนไว้คนหนึ่ง จะไปเรียนมวยไทยด้วยกันมาตรงเวลาเป๊ะสวัสดีค่ะสบายดีไหมคะ สบายดีไหมคะ สบายดีไหมคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> Are you ready? สวัสดีค่ะ What are you doing today?
มวยไทย
มวยไทย
Yeah.
สลับ How are you?
Tired.
<laughs>
You?
I'm too. And show me, show me. Oh, good job.
That's it more. Nice.
เรียบร้อยครับทุกคน เรียบร้อยโคตรเหนื่อย